แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมเด็ดดวงเล็กทีเก้าครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ทีเด็ดเก้าเก้า
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
เยอะเลยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับคีรีหลวง เคยเจอกันยัง
ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปตามสไตล์แล้วครับ
ครับตามสไตล์เราเนาะเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ครับ ต่อยแล้ว
กี่ไฟต์ละ
ไฟหนึ่งครับ
ไฟต์หนึ่งไปต่อยที่
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเจอกับ
เพชรมรกตครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้เนี่ยครับ
แพ้คะแนนเข้ามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดแต่วันนี้มาต่อยร้อย
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าแล้วเราได้ต่อเขาต่อยเราด้วยสองปอนด์
ครับ
อย่างนี้ดีไหม
ดีครับ
อืมร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะอาการบาดเจ็บไม่มี
ครับ ครับ
สมบูรณ์เต็มที่เลย
ครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
มาเกินแน่นอนคือเหมือนมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อหน่อย
ครับ
ใช่ไหมอ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้ววะนะ ทั้งหมดเลย
เยอะแล้วครับ
หลักร้อยถึงยัง
ถึงครับ
ได้เนอะอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ขอนแก่นครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ
ครับผมครับ